อ่าสวัสดีครับสวัสดีผมเซลปิ๊กนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โกดังรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับสาขาบางนา ติดกับข้างไบเทคบางนาเลยครับพามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่าอีกหนึ่งคันนะครับเป็นยี่ห้อ TOYOTA Camry ครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า G G Auto ครับ รถยนต์เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับสีขาวมุก สองจุดห้า G ครับเบนซิน นี่ Camry สองจุดห้า G นะครับด้านหลังนะครับมี รอยครูดนี่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวดำเนินการแก้ไขให้นะครับก่อนส่งมอบนะ เลขไมล์ครับรถยนต์คันนี้ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ นี่พวงมาลัยเป็น มัลติฟังก์ชันนะครับควบคุมวิทยุนะครับด้านขวาเป็น cruise control นะครับ ปุ่ม Engine Start ครับ ฝาน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับฝาท้าย เบาะ Memory นะครับสองตำแหน่ง กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ Central Lock บานสไลด์ข้างออโต้ทั้งสี่บานนะ เบาะ ปรับไฟฟ้าครับ ปุ่ม เบรกมือไฟฟ้านะครับปุ่มโฮ เกียร์ออโต้นะครับระบบแอร์ออโต้ วิทยุครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับสีดำ ด้านบนเป็นสลูปนะครับ นี่ ไฟหน้าออโต้นะครับเปิดปิดเองอัตโนมัตินะ ปัดน้ำฝนออโต้ครับ ด้านหลัง เป็นเบาะหนังนะครับเหมือนกันสีดำนะครับเพดาน รถยังสวยๆอยู่เลยครับ นี่ เลขไมล์น้อยนะครับนานๆเข้ามาที ท่านใดที่สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หก นะครับติดต่อเซลปิ๊กนะหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ ฝาโช้คนะครับ น็อต ฝานะครับ นี่ยังไม่มีรอยแกะนะครับคานเดิม ไม่มีชนหนักครับ เบ้าโช้ค นี่ฝาเดิมนะครับ มีสลูปนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะ สำเนาเล่มครับรถยนต์เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เครื่องยนต์เบนซินครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า สองร้อยเก้า แรงม้านะครับเจ้าของลำดับที่หนึ่งนะครับ ยางนะครับเป็น ยี่ห้อบิสโตน ยางใหม่ครับเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ขอดูฝาท้ายหน่อย เดิมๆนะครับ ฝาท้ายเดิมฝาหน้าเดิมนะครับ อืม รถสวยอยู่ครับ ยาแนวเดิมนะครับนี่ เครื่องมือแม่แรงนะครับยางอะไหล่ยาแนวหลัง รถสวยครับเลขไมล์น้อย ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ สำหรับราคานะครับรถยนต์คันนี้ตั้งอยู่ที่แปดร้อยสิบเก้าใบเทานะครับแปดหนึ่งเก้านะตำหนิพวก รอยครูดนะครับไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวดำเนินการแก้ไขให้นะครับรถเดิมสวยๆเลย นานๆจะเข้ามาทีนะครับเลขไมล์น้อยด้วย จัดไฟแนนซ์ได้นะครับซื้อเงินสดไม่คิด VAT เพิ่มแล้วนะครับตามราคาเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ